กาศแยกทางกับโบซิด้าบันโดวิชกุนซือชาวเซอร์เบียของบุรีรัมย์นะคะแม้ว่าจะพาทีมบุกมาชนะชัยนาทฮอร์นบิลเมื่อวานนี้ถึงถิ่น 3-0 ก็ตามแถมทำสถิติชนะเป็นเกมที่ 4 ติดต่อกันในลีกและขึ้นไปอยู่อันดับที่ 3 ของตารางนะคะมีคะแนนเท่ากับชลบุรีและสุพรรณบุรีซึ่งจะลงแข่งขันในวันนี้นะคะ โดยเหตุผลที่ประธานสโมสรบุรีรัมย์ให้เหตุผลก็คือว่าโบซิด้าบันโดวิชมีทัศนคติไม่เหมาะสมที่จะคุมบุรีรัมย์นะคะบางครั้งไม่พร้อมยอมรับฟังความคิดเห็นค่ะจึงไม่ผ่านช่วงทดลองงาน 3 เดือนที่เซ็นสัญญาไว้กับสโมสรก่อนหน้านี้นะคะคาดว่าหลังจากนี้ภาย 1-2 วันจะมีการประกาศแต่งตั้งโค้ชใหม่อย่างเป็นทางการซึ่งต้องเป็นโค้ชต่างชาติที่มีประสบการณ์ในวงการฟุตบอลและเข้าใจฟุตบอลไทยด้วยนะคะซึ่งหากมีการแต่งตั้งกุนซือคนใหม่ของบุรีรัมย์ภายในวันจันทร์นี้เขาก็จะประเดิมเกมแรกในการคุมทีมโตโยต้าลีกคัพในวันพุธนี้ให้กับทางฝั่งของบุรีรัมย์ทันทีค่ะ ส่วนฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกนะคะสิงห์ท่าเรือเล่นในแพทสเตเดียมเจอกับอาร์มี่ค่ะลูกเดียวที่เกิดขึ้นในเกมนี้นะคะ เป็นประตูชัยของทางฝั่งเจ้าบ้านสิงห์ท่าเรือค่ะเป็นผลงานลูกยิงของซารุตะฮิโรโนรินะคะ เป็นลูกยิงที่สวยงามนาที 29 ค่ะจบเกมนะคะสิงห์ท่าเรือชนะอาร์มี่ 1-0 ค่ะซึ่งเป็นชัยชนะนัดแรกในรอบเกือบ 2 เดือนของสิงห์ท่าเรืออีกด้วยค่ะ ส่วน BEC นะคะรองจ่าฝูงเจอกับบางกอกกลาสที่ฟอร์มย่ำแย่แพ้มาแล้ว 2 นัดติดต่อกันก่อนเกมก็มีฝนตกลงมาด้วยนะคะบางกอกกลาสเริ่มต้นได้ดีค่ะนำ 1-0 จากผลงานของชาตรีฉิมทะเลนาทีที่ 18 นะคะ และอีก 1 นาทีถัดมาค่ะเจ้าถิ่นก็ตีเสมออย่างรวดเร็ว 1-1 จากโชชิโมจิค่ะเป็นการทำประตู 3 นัดติดต่อกันของนักเตะญี่ปุ่นคนนี้ด้วยนะคะ แม้ว่าเกมจะสู้กันสนุกแต่ว่าไม่มีประตูเพิ่มนะคะจบเกมเสมอกัน 1-1 BEC แซงขึ้นเป็นจ่าฝูงชั่วคราวมี 35 คะแนนบางกอกกลาสอยู่ที่ 8 นะคะส่วนผลคู่อื่นค่ะสงขลากลับมาชนะเชียงราย 2-1 และเพื่อนตำรวจไล่ไม่ทันแพ้คาบ้านต่อ GSE สมุทรสงคราม 1-2 ค่ะ